อีข้าวติดคอนะคะทุกคน มันเป็นจังได มันแน่น ดีขึ้นไปบัดนี้ พ่อต้องกินระวังเด้อบัดนี้เด้อ เจ้ากินหยังลงไปเมื่อกี้ กินข้าว กินข้าว นี่ค่ะ นี่คือวัดที่สองของเรา นี่นะเรามากัน
ขี้เดี๋ยววันนั้นมันคือมีหลอด
หลายคน ไป
ที่เลยกับตัว ก็จะไปแต่แห่เด้
ไป
แห่งานนั่นงานจัดงานก็จะก็
กระสุนก็ตาดีแท้ไป
แห่
นั่นนี่มันมี
รอ
ป้าไปขี้อาจจะพาอยู่
หลอด
<laughs> ไปขี้ไป
หาที่เขาสีดาเจ้า
อาจจะพาไปอยู่อาจจะอยู่ให้ นิดหน่อยก็สิหายขี้ อยู่ใกล้ๆกับวัดพญาครุฑนะคะทุกคน ก็แวะมาได้นะคะ แต่ว่าเรามาบ่อยแล้วอ่ะเราก็มา ด้วยใจศรัทธานะคะ ทุกคนเราจะไปไหนต่อ ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ เจ็ดแปดเจ็ดแปดตัวนี้นะแปดศูนย์ ยายแจงขนลุกเลขหวยสื่อเจ็ดสามไป
ทางนี้
ตอนนี้เรามาอีกวัดหนึ่งนะคะ ที่อ่าหนองนาคำ
เดี๋ยวมัน
<laughs> จี พี เอส พามาตรงนี้นะคะ วันนี้เอา
เออมาผิดที่
Ford Focus มา
ได้
<laughs> รถเก๋งแต่เราจริงๆนะเรามาด้วยกันกับคันขาวข้างหน้านะทุกคน
เขาจะไปคาเฟ่แล้วก็ไม่จะไปไปวัดเป็น
เขาไม่ได้ไปวัดที่เขาจะไปคาเฟ่เอออะไรหนึ่งกันเลย
เนี่ย เนี่ยทุกคน แต่ว่าเราเนี่ยเป็นรถเก๋งไง ทีนี้มันก็ต้องวิ่งตามรถใหญ่ไป โอ้
เสียว่าที่นี่นะขายที่ต่างไรเนี่ย นี่ขายที่สองไร เสือมือสว่าแถว
ว่าเพิ่นบูชาแล้วเพิ่นได้
อืม
เพิ่นได้เพิ่นก็ได้เฮ็ดให้เฮามากราบไหว้เดี๋ยวนี้เฮ็ดแบบนี้หลายเด้อไอ้หนูในเมืองก็หลาย
ก็ได้เก็ตเลย อืม
อืม
มันร่วมบริการฟรีข้างในเห็นไหม
เนี่ยทุกคน เข้าไปข้างใน อ๋อ นี่ไงเป็นเป็นร้านกาแฟ
แล้วแต่รถรถหลอกเขาช่วย แล้วก็ขาสวยขา
เป็นร้านกาแฟนะทุกคน
ช่วยขาเหลือง
<laughs> ตอนแรกเราไม่ได้ดูประวัติไม่ได้ดูข้อมูลมานะ นี่ จะเป็นอ่ากาแฟหมู่บ้านนาคา แล้วก็จะมีที่ให้เรา สักการะบูชาได้นะนะ เดี๋ยวให้เราชม ก็จะมีกาแฟนะทุกคน กาแฟหมู่บ้านนาคา
ไม่ข้างหลังกับพี่หนู
เป็นคาเฟ่นะ
นี่ไง ที่ขายเป็นเขาไม่ยังเลย
อ๋อ
มีพื้นที่จะไล่คน เปิดงานครับอืม
แล้วนั่นหนึ่งเป็นไงล่ะ
เอาเขาคือว่างลงมา
อะไร
ฮะ
เขาไปได้หรอ
นี่แหละ
เขาเดินมาแล้วเหรอ
อ๋อเป็นที่นี่ด้วย
เฮ้ย
เขาไปก่อนเขา
เหมือนคือของอาจารย์นอตตี้อ่ะ
บ่
เออ
เฮ็ดคือกันเนาะ
เย็น
เอามันถือโอ้หน่อย
ที่เราไป
เออเดี๋ยวเราค่อยเดินแล้วเราได้เสร็จเราเข้านั่งเลยเนาะ
มานั่งกินก่อนแล้วค่อยไปกิน
เออ
หิวไหมมันบอกว่าจนจะได้กลับบ้านแล้ว
ก็บอกว่ากูขาดชาแล้ว
เฮ้ยจะได้กลับบ้านแล้วยังไม่ได้กินเลย
ทางออฟโรดมึงบนรถกูเลยแต่รถผิดประเภท
กูเขามาผิดทาง
รถฝรั่งมันเกิดว่าทางไหน ว่าบอกว่าเอารถไงมัน
ให้กินหูแล้ว
อืม ใจรถผิดประเภท
ตัวเปียตาเล่นแล้ว
ให้อยู่มาติดจม
ใส่หมวกทำไมครับอ๋อหัวผมล้าน
ไปไปไหมหน่อย มามามายืมพ่อก่อน พยานพ่อปู่ศรีสุโธนะคะด้านใน สวยมากเลยทุกคน
โอ้ อืม
ที่นี่อุดรธานีนะคะ
นี่ไง
ปราสาทพ่อปู่ศรีสุโธเดี๋ยวเข้าไปแล้ว เป็นคาเฟ่ด้วยนะคะทุกคน กราบไหว้พระเจ้าได้โชคได้ลาภมากกับมาเฮ็ด บุญนะสิ
เป็นการสปาดิสปาเท้าดิ
เข้าไปด้านในกันนะคะทุกคนแต่เราไม่ได้เข้าไปนะคะ
มีไม่ชอบยืนไม่จับนะ
เต็มนะคะทุกคน ป่า
ปลาทับทิมจ้ะ
ร่มเย็นมากทุกคน นี่นะทุกคน ใครจะอยากมาเที่ยวมาสักการะบูชาก็มาได้เลยนะคะเป็นคาเฟ่ด้วยนะคะแล้วก็ มี พ่อปู่นะคะอยู่ตรงนี้นะคะ แนะนำเลยอุดรธานีนะคะหนองนาคำ บรรยากาศ ด้านในนะคะคาเฟ่ บรรยากาศคาเฟ่ที่พญาปู่ศรีสุโธนะคะทุกคน
ออริกาโน่นะออริกาโน่มันใส่พิซซ่าอันที่เป็นชื่อเป็นกาโน่เออ เรียกผิดนะคะทุกคน ออริกาโน่เป็นที่ใส่พิซซ่านะคะอันนี้อเมริกาโน่อันนี้ไง คือเราไม่ใช่คอกาแฟไงเราเลยไม่รู้ อันนั้นคอกาแฟ
แล้วนะทุกคน
เจ็ดสี่อ่ะเจ็ดสอง เจ็ดสี่